มาต่อกันนะคะในมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างค่ะ ช่วงนี้มาร่วมพูดร่วมพูดคุยกันต่อเลยนะคะ กับคุณเจตอาทร สองเมือง นักวิเคราะห์เชิงปริมาณฝ่ายวิเคราะห์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองนะคะที่เราก็เห็นว่าภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยหลุดแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จุดมาแล้ว พรุ่งนี้เรามองว่าภาพตลาดจะเป็นยังไงนักลงทุนควรที่จะมีกลยุทธ์การลงทุนที่จะกำหนดกับภาพของการลงทุนแบบนี้ยังไงดีคะ
นะครับ ภาพตลาดในระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ เรามองว่าเป็นการปรับย่อตัวลงระยะสั้นนะครับ แต่ว่าการย่อตัวลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเลิกเล่นตลาดขาขึ้นนะ ไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ย่อลงมาเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าเก็บหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามองดัชนีในรอบขาขึ้นรอบนี้นะ ไม่ควรจะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จุดนะ เพราะนั้นบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ยให้ทยอยซื้อสะสมนะ เพราะว่าเรามองว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดัชนีมีโอกาสถีบตัวทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย จุดอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูสาเหตุการย่อตัวระยะสั้นนิดนึงนะครับ
ค่ะ
การย่อตัวระยะสั้นเนี่ยถ้าเราไปดูยอด short sell รายวันเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิบที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดมาตลอดนะครับว่ายอด short sell สะสมเนี่ยลดลงต่อเนื่องนะครับ ทุกวันจนแต่ระดับต่ำสุดประมาณ สามร้อย ล้านบาทต่อวันนะฮะ แต่ในรอบสามวันหลังสุดนะครับ ยอด short sell เนี่ยกลับมาดีดตัวสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันหกสิบสอง ล้านบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท และก็ หนึ่งพันสามร้อยห้า ล้านบาทตามลำดับนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นสามวันติดต่อกันระดับเหนือ หนึ่งพัน ล้านบาท นั่นคือมีแรงเก็งกำไรขาลงระยะสั้นเข้ามานะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ การปรับตัวลงระยะสั้นนะฮะ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปดูยอดซื้อขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติในเดือนมกราคมนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันแปด หรือ สองพันสิบเจ็ด นะครับ นับเป็นเวลา สิบ ปีย้อนหลังเนี่ย ทิศทางบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
มีการขายสุทธิออกมาเนี่ย เจ็ดในสิบ ปีนะครับ หรือว่าโอกาสที่ต่างชาติขายเนี่ยนะฮะ ในเดือนมกราเนี่ยมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดัชนีจะปรับตัวยืน หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้อีกครั้งนะครับ ต้องอาศัยแรงต่างชาติสนับสนุนเข้ามานะครับ ซึ่งต่างชาติเนี่ยมีโอกาสซื้อกลับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้เรามามองดูสถิติผลตอบแทนของตลาดนิดนึงนะครับ กับโอกาสตลาดจะขึ้นว่าในเดือนไหนมากที่สุดนะครับ ตามตามสถิตินะฮะ เรามองว่าเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในรอบ สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยนะฮะ มีโอกาสขึ้นสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายๆคนเข้าใจว่าเดือนธันวาคมนะ จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะ สถิติบ่งชี้ว่า สิบ ปีย้อนหลังเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนที่ตลาดปรับตัวขึ้นได้ดีที่สุดนะครับ และปรับตัวขึ้นแรงที่สุดด้วยนะฮะ ค่าเฉลี่ย สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเดือนกุมภามีนาเมษานะฮะ อยู่ระดับค่าเฉลี่ยเนี่ยเกิน สองเปอร์เซ็นต์ หมด และเป็นเดือนที่ สาม เดือนที่ตลาดเนี่ยปรับตัวขึ้นดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่เดือนธันวานะครับ ในขณะที่เดือนมกราคมเนี่ยโอกาสขึ้นค่อนข้างน้อยนะฮะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยติดลบอยู่นิดๆนะฮะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปรับตัวลดลงเนี่ยมีแค่สามเดือนนะครับ คือเดือนมกราตุลาและพฤศจิกานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกุมภามีนาเมษาเนี่ยตลาดน่าจะปรับตัวได้ดีอีกครั้งหนึ่งตามสถิตินะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังว่าตลาดเนี่ยจะปรับตัวขึ้นในเดือนกุมภามีนาเมษาครับ
ค่ะหยวนต้ามีมุมมองยังไงบ้างคะว่าการที่ต่างชาติจะขายสุทธิในช่วงเดือนมกราคมมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ต่างชาติโยกเงินไปอย่างรวดเร็วอะคะ
เออจริงๆตอนนี้นะครับต่างชาติเนี่ยมีการโยกเงินเข้าตลาดที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างอเมริกานะครับเกาหลีใต้และก็ยุโรปต่อเนื่องนะฮะจริงๆต่างชาตินะฮะลดการลงทุนในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องแต่เดือนพฤศจิกาธันวามาแล้วนะครับ
ค่ะ
ตามสถิติยังบ่งชี้ว่าเดือนมกราคมเนี่ยต่างชาติยังไม่กลับ นะว่าเนี่ยจะกลับเข้าอีกรอบเนี่ยอาจจะเป็นในเดือนของ
อืม
กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะแต่เรามองว่า ต่างชาตินะฮะมีโอกาสลดลงจากนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับจากการลดระดับถือครองตลาดหุ้นไทยมาอย่างต่อเนื่อง สองถึงสาม ปีย้อนหลังนะครับ
ค่ะ วันนี้คุณเจตอาทรได้นำข้อมูลสถิติที่ย้อนหลังมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะถ้ามองว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นจะถือว่าเป็นจุดพีคขึ้นมาเนี่ยการลงทุนในเดือนมกราคมจะเป็นยังไงดีสำหรับนักลงทุนที่ยังมีหุ้นอยู่ในพอร์ตตอนนี้นะคะ
จริงๆถ้ามีหุ้นใหญ่อยู่ในพอร์ตนะเรามองว่ายังสามารถถือได้เพราะว่าการย่อลงรอบนี้เรามองว่าไม่ได้ย่อลงลึกมากนักนะ
ค่ะ
ส่วนคนที่ยังไม่ซื้อนะฮะให้ชะลอซื้อก่อนนะครับแล้วก็รอในรอบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับดัชนีย่อตัวแล้วค่อยเข้าซื้อนะครับ หุ้นที่เราแนะนำเนี่ยนะฮะ มีทั้งหุ้น ขนาดใหญ่และหุ้นขนาดกลางนะครับหุ้นใหญ่เนี่ยอย่างกลุ่มแบงก์ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เอส ซี บี เค-Bank บี บี แอล นะครับส่วนแบงก์เล็กเนี่ยแนะนำเป็นตัวของ Tisco นะครับ ที เอ็ม บี นะครับน่าสนใจทั้งคู่ครับโดยเฉพาะ K-Bank น่าจะเติบโตโดดเด่นสุดในปีนี้ครับ
ค่ะช่วงปลายสัปดาห์นี้ก็เริ่มจะมีการทยอยประกาศผลประกอบการในหุ้นกลุ่มแบงก์ด้วยหยวนต้ามองทิศทางของกลุ่มแบงก์ในช่วงไตรมาสที่สี่รวมถึงการลงทุนในช่วงเริ่มต้นปียังไงคะ
จริงๆไตรมาสสี่นะฮะทางหยวนต้านะครับมองว่ากลุ่มแบงค์นะครับที่จะปรับตัวได้ดีที่สุดปีต่อปีนะครับหรือว่าไตรมาสสี่ปีนี้เทียบกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยปรับตัวมากสุดเนี่ยจะเป็นตัวของ Tisco นะฮะหยวนต้าคาดการณ์ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไตรมาสต่อไตรมาสที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับหุ้นที่คาดว่า earning จะเติบโตได้ดีนะครับในไตรมาสสี่นะฮะ มีอยู่ด้วยกันประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับคือตัวของ Tisco ที แคป แล้วก็ ที เอ็ม บี นะครับส่วนคนที่จะถือยาวนะครับคาดการณ์ว่าปีนี้นะสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยจะเติบโตได้ดีนะฮะมากสุดเนี่ยคือตัวของ K-Bank นะครับแล้วก็ตัวของ ที เอ็ม บี ครับ
อืมค่ะก็ถ้าเก็งกำไรก็ยังมองอ่าธนาคารขนาดกลางแต่ว่าถ้าจะถือยาวไปได้สำหรับปีนี้เนี่ยยังคงเป็นแบงก์ใหญ่อย่าง K-Bank แล้วก็ ที เอ็ม บี ด้วย
ครับถูกต้องครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะวันนี้ทางรายการขอบคุณเจตอาทรมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นทิศทางนะคะสำหรับภาพการลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดค่ะที่ก็มองว่าสำหรับการที่ดัชนีนั้นปรับตัวร่วงลงมาย่อตัวมาในระยะสั้นเนี่ยยังไม่ต้องน่าตกใจนะคะเพราะว่า มันอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้กันไปบ้างแต่ว่าถ้าดูจากปัจจัยที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสถิติที่คุณเจตธรนั้นได้ฝากคุณผู้ชมมาว่าทิศทางของต่างชาติเนี่ยได้นำเงินออกไปเนี่ยตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้วแล้วด้วยนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเดือนกุมภาพันธ์ดัชนีนั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นมาได้อีกเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่มีพอร์ตอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ควรที่จะ เห็นจังหวะนะคะที่หุ้นนั้นปรับตัวร่วงลงมาเล็กน้อยแบบนี้ค่อยๆทยอยซื้อเข้าไปส่วนการประกาศผลประกอบการหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ต้องมาติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะก็ยังสามารถที่จะทยอยเข้าไปลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ขนาดกลางรวมถึงแบงก์ขนาดใหญ่ที่ทางหยวนต้าแนะนำกันไว้นะคะก็มีหลายตัวทั้ง Tisco ที แคป ที เอ็ม บี แล้วก็ K-Bank ด้วยกันค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการหุ้นโค้งสุดท้ายค่ะ